ดูป่า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะอยู่กับผมนะฮะคุณชายหน้าโจรคนหน้าตาดีมองกี่ทีก็เหมือนเกาหลีนะครับผม วันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะที่ผมจะมา เอ้ยวันนี้นะฮะผมจะมาหาเห็ดฮะเห็ดถอบนะครับผม ไม่รู้ว่ามันได้เปล่านะเอาจริงๆผมไม่ได้หาเห็ดถอบมาสิบกว่าปีแล้วนะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะขอบคุณมากครับที่สำหรับคนที่ติดตามผมมาร้อยหกสิบเอ็ดคนฮะขอบคุณมากมายเลยนะครับผมนี่นะครับผมคือรถของ ชาวบ้านนะ ที่มาหาเห็ดถอบ เยอะจริงๆผมไม่ได้หานานมากครับเห็ดถอบนี่ สิบกว่าปีแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราลองดูว่าจะได้หรือเปล่า นี่ฮะ แม่ผมอะ เชยเชยให้ให้เชยเชยเจอแล้วครับผมนี่ ไหนท่านแม่ ได้แล้วละสองเม็ด นี่ฮะเห็ดถอบของแม่ข้าพเจ้า
อืมก็จริง
อีแม่ใส่เลย นี่นะครับบรรยากาศ นี่ ท่านแม่ผมบ่นอยู่ฮะ มีท่านแม่ผมได้อยู่ แต่กับผมยังไม่ได้สักเม็ดนะฮะ กว่าจะได้แต่ละเม็ดนะแม่เนาะ
นี่ฮะ ปั่นปั่นไป
นี่ครับไหนแม่ลองโชว์สักลูกเลย
อืม
นี่ครับแม่ผมได้แล้วครับ ได้เห็ดถอบครับ เค้กเจอลูกแรกครับของผมนะที่เจอลูกแรกนะส่วนแม่ผมเจอเมื่อกี้หลายลูกอยู่ นี่ฮะเป็นเห็ดถอบลูกแรกที่ผมจะเจอนี่ครับท่านผู้ชมเห็นเปล่า นี่ฮะโอ้สองลูกครับ <laughs> ได้ละสองเม็ดเว้ย แม่งเก่งจริงๆครับไม่ได้หามาสิบกว่าปี กว่าจะได้เห็ดถอบแต่ละลูกเนี่ยนะฮะ โอ้โหใช้เวลานานมากครับ และสายตาแม่งต้องดีชิบหายเลยนะฮะ โอ้เจอใช่หรือเปล่าวะ หรือว่าก้อนหินเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมใช่หรือเปล่าโอ้แม่งไม่ใช่แล้วนี่ครับผมเจอแล้วหนึ่งลูกครับ <laughs> ถ้าเจอจุดไหนนะฮะเราเคลียร์ มันจะมี นี่ครับแม่ผมอยู่ตรงนี้นะ ไหนอ่า ไหนเจอแล้วครับแม่โอ้ เจอแล้วครับนี่
ไป นี่อ่ะ
นี่นี่ครับหลายลูกเลย นี่นะฮะเห็นไหมเห็ดถอบ นี่นะครับท่านผู้ชมหนึ่งเมตร สองเมตรสามเมตรสี่เมตร
ยะ มาสิบนโหห้าทางละค่ะ
โอ้โหครับ เด็ดกัน นี่ครับ ได้เยอะ โอ้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ สิบสองนาฬิกานะครับผม นี่สามชั่วโมงกว่านะครับผม เมื่อกี้ก็ได้เจอ อ่า คนที่หาเห็ดถอบนะ มาจากลำพูนนะครับคิดดูนะครับมาจากลำพูนนะฮะ ขี่รถมาตั้งแต่ตีสองครับผม โอ้โหเขามากันได้ไง <laughs> เนาะ ตอนนี้เหนื่อยมากครับผม จะให้ดูวิว ต้องไต่ขึ้นเนี่ยฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะก็ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะฮะ การหาเห็ดถอบผมกับแม่นะ นี่ฮะก็คือเห็ดถอบของผมนะดูดู แล้วของแม่นะ นี่คือของผมครับโอ้โหนี่ได้ได้ถุงนึงนะของแม่นะนี่ ไหนแม่ดูละ ไหนยกโน่ได้อยู่นะ ถึงอยู่ก็ลิตรหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้า สองเล็บ
สองลิตรนะลิตรโอเค โอเคครับเดี๋ยวเอาเนี่ยพ่อค้าเขารอเลยนะครับเดี๋ยวผมลองไปดูว่าจะขายได้ลิตรละเท่าไหร่นะ โอเคเอาเป็นว่าไปกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมมาตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านแล้วนะฮะหลังจากไปหาเห็ดท็อปแล้วนะฮะ ก็ได้อยู่สามลิตรนะฮะตกลิตรละร้อยสามสิบบาทนะฮะโอเคนะฮะขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับร้อยหกสิบเอ็ด sub นะฮะ ตอนนี้ขออีกสักสองร้อย sub ครับ บ๊ายบายจุ๊บๆ